สวัสดีค่ะ มาน้าแม่สิมาแกงหน่อไม้ที่จะเด้อ ในหน่อไม้ถุงมาเนาะซื้ออยู่นี่ล่ะค่ะ แกงหน่อไม้น้าแม่ขอเคียนนี่ บ้านน้าแม่เอิ้นเคียนเนาะค่ะเคียนหน่อไม้เพิ่นว่า เคียนหน่อไม้อัน ปีบนะจ๊ะ หน่อไม้ปีบหน่อไม้ หน่อไม้ปีบเนาะบ้านเฮาว่าเนาะพี่น้องจ้ะ นี่แหละน้าแม่ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยตัด <coughs> น้าแม่ไปซื้ออัน ซื้อมา จากร้านไทยจ้ะ คืออยากกินนะ มากหลายได้หน่อไม้ในของแสลง กินหลายบ่ดีนะจ๊ะเฮาเป็นผู้หญิง มันเฮ็ดให้เฮาบ่ดี กินหน่อไม้ แม่นบ่คะ เดี๋ยวน้องแม่ซอยแล้วน้องแม่ก็สิแกง นะคะเนี่ยน้องแม่ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เนี่ย ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวน้องแม่คอยอันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนน้องแม่ซอยแล้วนะจ๊ะเนาะ เนี่ยนะจ๊ะ แล้วก็ได้มาประมาณนี้หนึ่งถุงนะจ๊ะหนึ่งถุง ได้ประมาณนี้ละจ้ะ ได้ประมาณแต่น้องแม่สิหั่น หั่นครึ่งหั่นครึ่ง หั่นครึ่ง อยากบอกภาษาไทยเพิ่นว่าเดี๋ยวก็จะว่าอีกพูดภาษาอาราพูดภาษาอารา น้องแม่ก็งงเข้ามาพูดภาษาอาราเด้อพี่น้องจ้ะ บ่เข้าใจนะบ่ทันสมัยก็เขาว่าซั่นต่อ ถ้าถามมาพูดภาษาอาราไม่รู้เรื่องภาษาฟังไม่เป็นเพิ่นว่าจังซี่เนาะ แม่ก็งงโอ้เฮ็ดจังได๋เนาะสิฮู้คำว่าภาษาอารานี่แปลว่าหยัง โอ้ยเงินเจ้าของว่าพี่น้องตานะนางแม่ก็ได้ไปถามแม่ต่อยว่าแม่ต่อยภาษาอาราคืออะไรเพิ่นว่า โอ้ยแม่ต่อยเว้าให้นางแม่ว่าโอ้ยขนาดแม่ปานนี้แล้วแม่ยังฮู้ภาษาวัยรุ่นเพิ่นนั้นนางแม่บ่ทันเขาดอกค่ะ นะจ๊ะ นางแม่สิไปล้างก่อนค่ะเดี๋ยวนางแม่ มาค่ะเอามาแกงหน่อไม้กันเนาะค่ะเนาะ นางแม่มีอันน้ำอันน้ำยานางกระป๋อง ข้าวเบื่อหรือว่าข้าว นะคะข้าวเหนียวแช่ พริกผักอีตู เอ่อฟักทอง บักอื้อ แล้วก็เห็ดนะจ๊ะหน่อไม้ที่นางแม่ซอยเมื่อกี้นี่ล้างเรียบร้อยนะจ๊ะ นางแม่แกง เลยจ้า ใส่มือหยิบด้วยพี่น้องจ้า นางแม่มันล้างมือเรียบร้อยแล้วล่ะ นะคะ นะคะอีกแล้วเว้ย จะเป็นเงินจะขวงแฮง นะคะ มันบ่แม่นสุภาพมันบ่สุภาพแต่มัน มันเป็นกลายเป็นว่าน่ารำคาญไปเลยเนาะพี่น้องจ้าสร้างก็น้องแมวติดนิสัยเรา น้องแมวสิใส่พริกไปเลยจ้ะ แต่ว่าผักอีตูเนี่ยน้องแมวสิเอาไว้ก่อน ข้าวเบื่อ ใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วนะคะน้องแมวก็สิใส่น้ำยะนาง ไปเด้อจ้ะน้ำยะนางกระป๋องนี่แหละค่ะ เปิดแล้ว หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์จ้ะ น้ำยะนางกระป๋อง ยะนางกระป๋อง ใส่ไปนะคะ ปรุงไปเลย ปลาร้า ปลาร้า ชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้าพิเศษโลโซ เอ่อ น้ำแม่ใส่ขนมน้ำได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เอามา ล้างก่อนแป๊บหนึ่งเด้อฟ้าดำขนาด ชูรสใส่หลายแสบหลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวล้างฟ้าก็ สกปรกแล้วสกปรกแล้ว ล้างฟ้ากระป๋องชูรสนะจ๊ะ ขนอ สองช้อน นี่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อย น้ำปลา ช้อนหนึ่งก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวมันเค็มเดี๋ยวมันเค็มเดี๋ยวค่อยไปเติมที่หลัง นะจ๊ะแล้วก็ตั้งไฟเลยค่ะ น้ำปลาร้า พิเศษใส่แซ่บทุกอย่างเลยค่ะ ใส่แกงสองช้อน เข้าไปตั้งไฟกันเลยจ้ะ เนี่ย นะคะโฮโฮเลยนะจ้ะพี่น้องจ้ะน้องแม่บวี่มาว่างของ นะคะก็ตั้งไฟเลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเด้จ้ะพี่น้องจ้ะเฮาก็เหลือแต่ว่ามันเดือดแค่นั้นเนาะ แกงเปอะนี่นะจ๊ะ เฮามาเบิ่งตอนมันเดือดนะจ๊ะเนาะเดือดแล้วเนาะเดือดแล้วเนาะ เดือดละค่ะ ทีนี้ก็จะใส่อันนี้ ใส่ฟักทองลงไปนะคะ ฟักทอง เห็ดออรินจิค่ะ มาค่ะนางแมวแอบเติมน้ำไปหน่อยนึงนะคะเมื่อกี้มันข้นโพดนะ นะคะ ขอใส่ น้ำปลาร้าอีกหน่อยนึง น่าจะ จิ้มแล้ว สองสด อุ๊ยแสดงไปเอาในกันช่วยแล้วเนี่ย นะคะ แม่ก็จะใส่เห็ด ใส่เห็ดออรินจิไปเลยค่ะ เยอะมากเลยพี่น้องจ้ะ ปิดฝาไปแป๊บนึงเนาะ ผักอีตู ไม่ใส่ผักอีตูนะ ผักอีตูแช่แข็งเลยจ้ะ ผักอีตูแช่แข็ง กับผักอีตูสดใส่รวมๆกันเลยนะคะ เนี่ย ที่เราแช่แข็งไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สดหน่อยนึงจ้ะ ใส่ผักอีตูหลายๆเนาะ ก็หอมคือเก่าเลยจ้ะหอมหอม หอมอยู่ นะคะแต่ว่าสิให้มันหอมคือสดๆมันก็ เป็นไปไม่ได้แล้วจ้ะ ราคาเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ถามแนวอันนางแมวอัน ห้องสอน ขูดใส่รวมๆกันนะพี่น้อง <laughs> ก็ซิม อืม ไปเราไปกินกันเลยค่ะ นางแมวสิเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่ามันยาวเนาะนางแมวก็สิเฮ็ดคลิปนี้คลิปแกง คลิปหน้าจะเป็นคลิปกินนะจ๊ะเนาะ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในเด้อจ้ะฮัดเสิร์ฟได้แล้วเด้อจ้ะเด้อไปละค่ะบ๊ายบาย